รีวายกลับมาประกาศความเป็นผู้นำยีนอีกครั้ง กับกางเกงยีนรีวาย ห้าศูนย์หนึ่ง Limited Edition รุ่นล่าสุด รีวาย ห้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งเก้าสี่เจ็ด Limited Edition ที่มีให้คุณเป็นเจ้าของเพียง หกร้อย ตัวเท่านั้นในประเทศไทย
น้องสายป่านด้วยครับ
รีวาย ห้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งเก้าสี่เจ็ด Limited Edition แสดงออกถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณด้วยดีไซน์แบบดั้งเดิม จากปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ที่สอดคล้องกับเทรนด์แฟชั่นในปัจจุบัน ด้วยนวัตกรรมการออกแบบตัดเย็บที่โดดเด่น และทรงที่ทันสมัย เพิ่มความเก๋าด้วยเทคนิคฟอกสีพิเศษเฉพาะรุ่น และยังซ่อนความเท่ด้วยหมุดที่ซ่อนอยู่ด้านใน วันแห่งการเฉลิมฉลองและขอบคุณบรรดาแฟนพันธุ์แท้ของกางเกงยีนรีวาย ห้าศูนย์หนึ่ง ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้ ณ รีวายเมกาสโตร์ชั้นหนึ่ง เซ็นทรัลเวิลด์ นอกจากจะเปิดโอกาสให้บรรดาสาวกกางเกงยีนรีวาย ห้าศูนย์หนึ่ง ได้เป็นเจ้าของ รีวาย ห้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งเก้าสี่เจ็ด Limited Edition รุ่นใหม่ล่าสุดแล้ว ยังมีคอลเลกชันใหม่ให้เลือกอีกมากมาย เติมเต็มด้วยกิจกรรมพิเศษตลอดทั้งวัน ลุ้นรับของรางวัลสุดเท่จากรีวาย พร้อมถ่ายรูปร่วมกับดาราชั้นนำเช่น พีททองเจือ ปีใหม่สุมนรัตน์ และดาราวัยรุ่นสุดฮอตอย่างมาริโอ้ เมาเลอร์ และสายป่านดารานำจากภาพยนตร์เรื่องพลอย พร้อมส่วนลดพิเศษสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ รีวาย ห้าศูนย์หนึ่ง เฉพาะรุ่น รวมถึงสิทธิพิเศษตลอดทั้งเดือนพฤษภาคม แบรนด์รีวายก่อตั้งขึ้นในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม โดยบริษัท รีวาย สเตาท์ แอนด์ โค รีวาย เป็นแบรนด์ที่มีความพิเศษเฉพาะตัวไม่เหมือนใคร และมีผลิตภัณฑ์ให้เลือกหลากหลายและครอบคลุมมากที่สุด รีวายเป็นแบรนด์ที่ผู้คนทั่วโลกให้การยอมรับ และมีผู้หลงใหลมากที่สุดแบรนด์หนึ่งในประวัติศาสตร์อุตสาหกรรมแฟชั่น ตลอดระยะเวลา หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ที่นวัตกรรมเครื่องแต่งกายยีนสุดคลาสสิกนี้ได้ถือกำเนิดขึ้นมา รีวายยีนส์ได้อยู่ในความสนใจและเป็นที่ใฝ่ฝันของผู้คนในกว่า หนึ่งร้อยสิบ ประเทศทั่วโลกตลอดมา